สวัสดีค่ะทุกคน รอนะคะ รอคนเข้ามาดูนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ประมาณ3 ทุ่ม สวัสดีค่ะทุกคน Eva pimpunon ค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนใน Facebook ช่วยกดติดตามใน YouTube หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าไลฟ์สดบน Facebook บน YouTube ไม่ได้ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปถึงสามารถ ไลฟ์สด บน YouTube ได้ ฝากกดติดตามหน่อยได้ไหมคะ YouTube Channel Eva pimpunon นะคะ กด ลูกกระดิ่งนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่วยอีฉันหน่อยนะคะ อีฉันอยากไลฟ์สดบน YouTube ได้นะคะ เดี๋ยว นั่งรอไปเรื่อยๆก่อนรอคนเข้ามาดูเยอะๆ แล้วก็ เราจะมาพูดมาแชร์ถึงสิ่งดีๆกันนะคะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ความคิดดีชีวิตมีสุขนะคะ ความคิดดีชีวิตมีสุข ถ้ามีคนเข้ามาดู10คนขึ้นไป ก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้เนาะ ทำไมถึงมีความสุข ทำไมความคิดถึงส่งผลให้ชีวิตมีความสุข อะไรเป็นปัจจัยสำคัญให้ชีวิตมีความสุข รอก่อนเนาะ รอให้คนเข้ามาดูครบ10คนแล้วก็จะพูดถึงเนื้อหาในข้อนี้กันนะคะว่า ทำไมคิดดีชีวิตถึงมีสุข 5คนแล้ว รอ เข้ามาดูคอยกันหน่อยเด้อค่ะ เด้อค่ะ เด้อค่ะ ตอนนี้ที่นี่เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ แต่เชิญ ทำยังไงโอ่ย ก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เพิ่งไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะน้องแนน <laughs> สบายดีไหม ที่นี่หนาวมากเลยวันนี้ 16 อง -16 องศานะคะ ที่นี่นะคะ 5 โมงเย็นก็มืดแล้วไม่สามารถออกไปที่ไหนได้ ทุกร้านค้าก็จะปิดประมาณทุ่มนึงก็ปิดหมดแล้ว สวัสดีค่ะคุณโทมัส How are you? All good? ไม่ได้เหงานะคะ มีอะไรทำทั้งวัน แต่ว่าเป็นคนชอบเล่นอินเทอร์เน็ต ชอบถ่ายรูป ชอบทำมัลติมีเดีย ชอบ ทำ photographic ให้มันสวยงาม แล้วก็คิดว่าตัวเอง มีโครงการว่า ในตอนแรกเนี่ย มีโครงการว่าจะทำ คลิป YouTube อะไรเหมือนคนอื่น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สไตล์เราเนาะ เราต้องหาสไตล์ของตัวเองให้เจอก่อนว่า เราต้องการทำอะไร แล้ว ไม่ใช่คิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียว ถ้าเราคิดแต่เรื่องเงิน แต่เราไม่มีความสุขที่จะทำ เช่น เราทำ เช่น ตอนนี้มันมีผู้หญิงหุ่นดีๆชอบโชว์ตูดกันเยอะใช่ไหม ถ้าเราไปทำเหมือนเขา เราก็ทำได้ แต่ เราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งนั้น ก็เลย มันไม่ใช่แนวของเรา ก็หาตัวเอง แต่ว่าส่วนตัวของตัวเองแล้ว เป็นคนชอบเขียนหนังสือ ในระหว่างทางที่เดินทางไปในแต่ละที่เนี่ย ก็จะมีสิ่งดีๆผุดขึ้นมาในหัว ก็จะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง แล้วก็จะเขียน เป็นคนชอบเขียนหนังสือ ทีนี้ในตอนแรกก็เริ่มสตาร์ทเขียนหนังสือด้วยการ ไปถ่ายรูปสวยๆมาก่อน แล้วก็ เอาข้อความที่เราจดในแต่ละที่ที่เราไป ข้อความดีๆมาใส่ในรูปภาพ แล้วก็ทำมัลติมีเดีย มันก็ยังไม่ work เพราะว่า เนื่องในอายุของเราที่ไม่ใช่ มันต้องหาตัวเองพักนึงก่อน แต่ตอนนี้รู้แล้วหาตัวเองเจอแล้วว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วก็ ไม่ได้คำนึงถึงเงินก่อน ทำเพราะว่าชอบก่อน ที่มานั่งพูดอยู่อย่างนี้ก็เพราะว่าชอบ แล้วก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ ประสบการณ์ดีๆให้กับคนอื่นเนาะ แบ่งปันความคิดดีๆในหัวสมองของตัวเองเนี่ย มีผู้คนมากมายเราลองได้นั่งพูดนั่งคุยกับเขาเนี่ย ปัญหาเยอะ ฟังผู้หญิงหลายคนเล่าปัญหาเยอะ ปัญหาเรื่อง ครอบครัว ปัญหาเรื่องสามี ปัญหาเรื่องลูก ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องนู่นนี่ รู้ไหมว่า ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบนอก มันอยู่ในสมองตัวเอง คิดถึงน้องปุ้มจังเลย ไม่ได้เจอนานแล้ว ปัญหาทุกๆอย่างที่ทุกๆคนพร่ำบ่นเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหารอบนอกมันคือปัญหาที่เกิดจาก ในสมองเรา โอเควันนี้จะมาเข้าหัวข้อความคิดดีชีวิตมีสุข ชีวิตจะมีความสุขได้มันต้องเริ่มต้นจากความคิดที่ดีก่อน ถ้าเราคิดดีเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้ดี คิดดี ทำไมถึงมีความสุขสมมติว่าถ้าเรามี ทุกๆคนมีปัญหาในชีวิตหมดแต่ว่าการจัดการของแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพื้นฐานการเจริญเติบโตและครอบครัวพื้นฐานการศึกษาพื้นฐาน เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ชีวิต บางคนนั่งพร่ำบ่น10 ปีเหมือนเดิมชีวิตไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ ก็เพราะคุณคิดไม่ดี ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่มองคนอื่นในด้านดี คิดในสิ่งต่างๆในด้านดี มีความหวังในชีวิตในสิ่งที่ดี มองโลกในแง่ลบ ทุกๆอย่างมันก็ดีตามมาเอง แล้วก็อดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปเอามานั่งพูดวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกไหม มันจะมีประโยชน์อะไรกับปัจจุบัน ถ้าพูดถึงอดีตเมื่อ5 วันที่แล้ว10 ปีที่แล้ว หรือว่า20 ปีที่แล้ว หรืออดีตความยากลำบากตั้งแต่เด็กถามว่าถ้าเรานั่งพูดปัจจุบันทำให้เวลาปัจจุบันไม่มีความสุข แล้วคุณจะสร้างความสุขในอนาคตได้ยังไง <laughs> ขอบคุณค่ะมีคนกดไลค์ให้ด้วย เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนอ่อนแอเหมือนกันเพราะว่าเกิดมาจากครอบครัวที่ แตกแยกแล้วก็ต้องการความรัก ก็เจอผู้ชายที่ดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีปัญหาเนาะเนื่องจากประสบการณ์การตัดสินใจและการคิดของเรายังไม่เติบโตมากพอ ทีนี้พอตัดสินใจจบชีวิตครอบครัวก็ อยู่คนเดียวมีการเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง การเอาตัวรอดแต่แล้วทั้งหมด ที่มีชีวิตที่ดีทุกวันนี้ได้ก็เพราะความเข้มแข็งของจิตใจแล้วก็ 90% เลยของชีวิตที่จะพาเรามา มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือต้องคิดดีแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ผู้หญิงไทยหรือทุกๆคนมีมากเลยที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยก็คือ เอาเรียกง่ายๆว่าตอแหลความตอแหล ความตอแหลความตอแหลไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่ดี หมายถึงว่า ใจคิดอีกอย่าง แต่พูดอีกอย่าง อันเนี้ยเรียกว่าตอแหลกับตัวเองมันจะส่งผลให้เราไม่มีความสุข เราต้องที่นั่งแบบนี้คือหนาว <laughs> เราต้อง หัดเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็ทำทุกอย่างแบบให้มันตรงกับใจอะ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีเอง แล้ว อย่าปล่อยให้คนอื่นเอาขยะมาทิ้งที่ใจเรา บางคน ส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยส่วนมากเป็นคนดีมากจะยอมรับฟังทุกอย่างสมมติว่าใครพูดไม่ดีก็จะเก็บเก็บเก็บใช่ไหม ทีนี้ มันเหมือนสุมขยะ เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะไม่ปล่อยให้ใครเอาขยะมากองมาที่ใจเรา สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องถามพูด5คน มีคนดู5คนหวังว่าไลฟ์ต่อไปจะมีคนดูเยอะๆยังไงเพิ่งเริ่มไลฟ์สด เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มานั่งพูดแบบเป็นทางการหนึ่งที่ไม่กล้ามานั่งพูดเพราะว่าเกรงใจแฟนเพราะว่าแฟนโตแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่จะโชว์ชีวิตส่วนตัวกับผู้คนเพราะว่า คนที่นี่กับคนที่ยุโรปกับคนที่เมืองไทยนี่ไม่เหมือนกันคนที่เมืองไทยนะเปิดเผย คนเมืองไทยก็เหมือนกันบางส่วนก็ไม่เปิดเผยแต่ถามว่าถ้าเราพูดจริงทำจริงแล้วอะมีอะไรต้องปิดบัง อะไรเป็นปัญหา อะไรเป็นปัญหาของเรา บางคน คนอื่นมาคิดมาตัดสินใจแทนชีวิตเราไม่ใช่ปัญหาของเราเป็นปัญหาของคนอื่น มั่นใจถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีก็ทำ ไม่คิดมาก แล้วถ้าคิดว่าเราทำสิ่งใดแล้วมันมีประโยชน์กับคนอื่น ก็ทำ ที่มานั่งพูดอยู่เนี่ยไม่ได้มานั่งพูดด้วยความเหงา อยากมาแชร์ความเข้มแข็งของตัวเอง อยากมาแชร์สิ่งดีๆในสมองตัวเอง อยากมาแชร์ประสบการณ์ชีวิต ว่าผ่านสิ่งต่างๆมาได้อย่างไรมายืนอย่างสวยงามได้อย่างไรที่นี่ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ค่อยพูดความจริงเท่าไหร่ กล้าเผชิญกับความจริง เข้มแข็ง กล้าหาญ มีเป้าหมายของตัวเอง คิดดี ชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่เมืองไทยจำได้ทุกคนเลย <laughs> ที่นี่มันหนาวมาก ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามที่ Channel YouTube ด้วยนะคะ YouTube ชื่อ Eva Pimpunon .com Eva Pimpunon ตามชื่อเฟซนะคะฝากเข้าไปกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe และกดรูปกระดิ่ง จะ ไลฟ์ และพูด ให้เพื่อนๆและแชร์เพื่อนๆทุกคนฟังในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทุกๆคลิป ในการใช้ชีวิต หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขกับอากาศที่อบอุ่นที่เมืองไทยนะคะใครมีปลาร้าส่งมาให้กินทีปลาเกลือก็ได้ ที่นี่มันไม่มีอะไรกินเลยมีแต่ชีส สวัสดีค่ะพี่ดา เดี๋ยวจะติดต่อพี่ดากลับไปนะเพราะว่าเพิ่งมา ปรับตัวอยู่ที่นี่ได้ มาที่นี่ได้เดือนกว่าแล้วเพิ่งปรับตัวได้ เดี๋ยวจะส่งข้อความหาไปนะคะ ชีวิตส่วนใหญ่ที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ที่นี่ก็ ตื่นเช้า ทำกับข้าวทำความสะอาด คนที่นี่ อยู่ในอากาศหนาวประมาณ8เดือน เขาก็เก็บตัวอยู่กับบ้านกันหนาวออกไปไหนไม่ได้กิจกรรมของคนที่นี่ก็มีเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดเดินเขาเดินกันทุกวันเดินกันประมาณวันละ2กิโล ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนคนไทยนะ มันไม่ได้เหมือนในหนังนะ สวัสดียายโอ ยายโอส่งปลาร้ามาให้ยายเก๋กินหน่อย ใครมั่งเลยเนี่ยเข้ามาดูอ่ะ10คนแล้วอุ้ยดีใจ ไลฟ์แรกมีคนดู10คนไลฟ์ที่ผ่านๆมามันเป็นไลฟ์บ้าบอไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ไลฟ์นี้ก็ ถ้าคนไหนฟังไม่ทันก็ไปกดดูย้อนได้นะ วันนี้พูดเรื่อง ความคิดดีมีความสุข จะไป ทำความสะอาดรถต่อแล้วจะพูดย้ำอีกทีความคิดดีชีวิตมีความสุขคิดดีทำดีพูดดีมองทุกสิ่งในด้านดีมองคนอื่นในด้านดี สิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วในชีวิตที่ผ่านมาในอดีตก็ปล่อยให้มันผ่านไป มีความสุขกับปัจจุบัน ทำไมถึงต้องมีความสุขกับปัจจุบันรู้ไหม ถ้ามีความสุขปัจจุบันเราก็จะมีความหวังในอนาคตข้างหน้า เนี่ยพูดมีสาระไอโอมาฮ่าฮ่า วันนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้สามีหลับอยู่เราก็แอบมาไลฟ์ บายบาย เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ไลฟ์หน้าจะหาเรื่องข้อความดีๆมาพูด ให้ทุกๆคนมาแชร์สิ่งดีๆให้ทุกๆคนได้เอาไปปรับใช้ในชีวิต บาย